เดี๋ยวเดินทั้งคืน
ใครจะไปให้
เบลลี่เดินเลยขายแล้วว่านี่สุดยอดมาตั้งแต่เย็นแล้วมาจะมาช่วยงานหัวหน้ายุทธ วัดสาแดงถูกต้อง โอ้ แจ๋วเอามาอย่าตกใจจริงมันไม่ใช่ลูกประหลาดลูกอะไรเลย
100 บาทโยม
มันเป็นลูกประจำได้ไหม
100 บาทเราแจกหลวงพ่อโสธรจ้า
ไอ้ดีพี่นิกลุยดูถูกตาไว้เอาละไหลไม่เข้าก็ชนแล้วนะ
เอาไว้ก่อนที่เอาที่ทั้งหมดนะโยมนะ
ศอกนี่ก็แจ๋วโค้งหลังเคยเข้าศอกเคยแม่น ศอกมันต้องศอกไปด้วยขามันโตนู่นขาบานนู่น
ทำบุญ 100 บาทเราแจกหลวงพ่อโสธรโยม
เอา ไหลนี่เขาแน่นอนนี่แอคด้วยโคตรแอคเลย
ปีนี้เราแจกหลวงพ่อโสธรจ้า
พอเข้าโคตรแอคเลยมึงยุ้ยไอ้ห่าตั้งไว้
มาเก็บไว้ก่อนโยมนะ
เฮ้ย
เกิดวันไหนบอกหลวงพี่เขาเลยจ้า
โอ้ยยุบเลยยุบเลยยุบเลยไปลุยเลยครับนายสาธิต
วันอังคาร
ครึ่งเวลาผ่านแล้วด้วย
ดีจ้า โชคดี
229 นี่ แอคจริงๆเลยอ่ะเห็นคนมาหนักแล้ว นี่บางไข่เท่าไหร่นะ บางไข่หมู่ห้า ว่าโอ้นี่โอ้โหใช่อ่ะลูกบ้านตาเองด้วยหมูว่าแล้วไม่เต็มบาทเหมือนกันหมดตั้งมาฮึบ
ขณะนี้เวลาผ่านไป 21 นาทีนะครับทำคะแนนได้
คนนั้นอยู่ได้แล้ว อย่าท้าไว้ไหนอาตั้งให้ดีเลยนี่
241 คะแนนนะครับของทีมทนายสาธิตนะครับแปเข้าไปอีก 3 คะแนนครับ
ใช่อ่ะ วันนี้เขาสองลูกก็ไป6 บาท ให้คะแนนละให้คะแนนละบาทตั้งมา ไหล เอาละ
นี่ก็เป็นคณะแรกของวันแรกนะครับ
ออกจากบ้านโยมนะไปสักการะหลวงพ่อที่ลาดแล
ตะก้ร้อวัด
ว
เอาละจ้า
ศาลาแดงมีด้วยกัน
พ่อได้มา
ตอบ
7 คืนนะครับ
ลอยฟ้า
เรียบร้อย
100 บาทแล้วแจก
โอ้
วันอาทิตย์ที่ 18มีตะกร้อ
หลวงพ่อโสธร
น้องหญิงนะครับตะกร้อน้องหญิงของทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็โสธรทำบุญ 100
100 บาทแจกหลวงพ่อโสธร1 องค์ นะโยมนะ
ของเราเลยครับ
ประจำวันเกิดเกิดวันไหน
ทางวัดก็ทำบุญ100ได้หลวงพ่อโสธร1 องค์ของเราซื้อบัตร3 ใบครับได้หมายเลข7เป็นครอบคอ1 คืน เรียกเลยฮึบหน้าเท้า
ขายอะไร
เราลุยไป วัดสารแดงไม่ยามครับแล้วก็ในเรื่องของนี้7 คืนครับคืนสุดท้ายมีตะกร้อหญิงด้วยนะครับคืนชิงชนะเลิศตะกร้อชาย4 ทีม คืนวันอาทิตย์นะ ต่อก็หญิงก็เตะวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับ อาทิตย์ที่18มีตะกร้อหญิงครับเอาละ
เราหยุดบิณฑบาต1 อาทิตย์
แล้วก็ชาย4นะแล้วก็หญิง1นะครับวันก่อนชิงชนะเลิศวันที่18เอาละแล้วก็หญิงการประปานครหลวงหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตะกร้อหญิงที่เก่งที่สุดตอนนี้หน้าเท้าเต็ม โอ้โหแปลเต็มวัชรินโอ้ยดังแน่อ่ะ 9 บาทนะครับวันนี้นรินทร์ราคาตัว 9บาทแล้วสาวแปร
อ่ะ จ้า ว่า ลอยเลยโยมนะ 100 บาท100 บาทมาแล้ว หลวงพ่อโสธรนะลูก
ไหลเรียบร้อย เอาละจ้า
มาแล้วพ่อโสธรตรงนี้ลูก
บ้า
ประจำวันเกิดเกิดวันไหนลูกบอกเลยจ้า100 บาทรับ
ไหลครับไหล ไหลเต็มพี่ถุงไหลเต็ม
หลวงพ่อโสธรจ้า
ต่อมาพี่ติ๊กลุยได้ เหลือเวลาประมาณ17 นาที17 นาทีจะได้อีกกี่คะแนนตอนนี้ก็
ขอให้โชคดีนะจ๊ะลูกเรียนเก่งๆลูก
259 แล้ว 259
100 บาทรับหลว
ตอน
ลุย
งพ่อโส
นี้
กันหน่อย
ธร
เวลาผ่านไป 23 นาทีนะครับทำคะแนนได้
ทีมนี้แจ๋ว
วันไหนบอกเลยจ้า
ลุกไว
259 คะแนนนะครับ
ไม่เข้าบัตรละ 20 บาทนะครับบัตร 20 บาท
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยจ้า
น้ำปลาที่รถ10 ขวด
ทีมแรกครับ
น่าชื่นใจ
แล้ว20 บาทใครจะซื้อบัตรยกมือไว้
ของงานประจำปีวันแรกด้วยของวัดศาลาแดงนะครับ
ใครจะซื้อบัตรยกมือได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เดินไปครับ
วันที่ 18นะครับมีตะกร้อ
100 บาทมารับหลวงพ่อโส
ผู้หญิงนะครับของสำนักงาน
ภาพอีก10 คะแนน
ธร
ตำรวจแห่งชาติครับ
ครับหมายเลข1ต่ออีก10คะแนน
เฉพาะ100 บาทเท่านั้นนะโยมนะ
ต่อ
ขอ 100 บาท
เอาอีกลูกไหนเต็มมันต้องเต็มดูว่า
เราจะมอบหลวงพ่อโสธรให้โยม
แน่นอน
เอา
ไม่ถึงว่า
บูชาซะก่อน ก่อนที่จะหมด
อาสตุเอา ไหลจ้าเป็น2 คะแนนสวัสดีครับโอ้โหโก้มึงเนี่ย สวัสดีครับโอ้โหอาจารย์เอกโอ้โหมาจากเชียงใหม่ด้วยเอาเลยว่าวันนี้สนุกแน่ ว่า ทีมอะไรวะ อินทรามมาจากเชียงใหม่เลย ลูกหัวหน้าดิหัวหน้าโก้ดิ หัวหน้าโก้สั่งตรงมาจากเชียงใหม่เลยเอามาตกรอบ
เชิญใจโยม
เอามาตกรอบ
เดินทางมาถึง เนื้อนาบุญวัฒนาแดงแล้ว
เอา
มาสร้างบุญสร้างกุศล
ต่อครับไม่ทราบ
ทำพระป่าลอยฟ้าวัฒนาแดงกันก่อน
โย
เอา100 บาทมารับเขา มารับหลวงพ่อโสธรกันก่อนนะโยมนะ มารับหลวงพ่อโสธรกัน100 บาท
รถมาเตะหรือมาดูเนี่ย
ประจำวันเก
ถ้าเตะเราคิดผิดแล้ว
ิด
ตั้งไอ้เอกมานะ ไอโก้ไม่เคยเข้ารอบเลย เฮ้ย
สำหรับวัดศาลาแดงของเรานะครับใช้กติกาตะกร้อไทยเดิมนะครับแต้มแปร3นะครับ
ไอ้ ไอ้ ยุ้ยมีเรื่องไหม มา
ไล่
25 นาทีแล้วมาเท่าไหร่แล้ว 200เท่าไหร่
12 โค้งหลัง 15ครับ กติกาเก่าครับแปร3
281ก็281สกอร์บอร์ดโดยต้อยเพชรเกษม ไลฟ์สดครับ ไอ้ไลฟ์สดคนเต็มบาททั้งนั้นเลยพี่จะลงจะรำอย่างเงี้ยพี่เสืออย่างเงี้ยไลฟ์สดพี่เสือ
เอาญาติโยมที่ทำบุญลอย เดี๋ยวรับหลวงพ่อโสธรกัน นะ หลวงพ่อโสธรประจำวันเกิดเกิดวันไหน
ล่าสุดตาเองอ่ะ เฮ้ย
แล้วบอกกับหลวงพี่เขานะ
ได้เกตพลอยเกตพลอยป่ะเล่นป่ะเกตพลอยป่ะหยุด
รับหลวงพ่อโสธร
ต้อยเกตพลอยป่ะ เล่นไม่เล่นเหรอ
ประจำวันเกิดนะเฉพาะ 100บาทนะโยมนะ
อ๋ อผมได้ 14 นาทีป่ะวะ วันไหนวะ
เฉพาะ100 บาท
เฮ้ยมึงจะเล่นทำไมเคยเข้ารอบไปเลยนี่เหรอ
เราจะมอบหลวงพ่อโสธร
อ๋อไม่มีเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวไม่รู้คันเขาไปหาเก่าไม่เอาแล้ว
เฉพาะ 100 บาทเท่านั้นนะโยมนะ
ปรับใหม่แล้วสอบก็เป็นคะแนนของห้า
สุดยอดครับศอก10คะแนนครับ
เมื่อไปสักการะหลวงพ่อศิลาแล้ว
ไล่ไปอย่างข้างหลังนะครับ ศอกอีกโอ้โหลูกนี้ชนครับ
รักษาแบนบอก ไม่เอากูส่งเอาไปทนอย่างเดียวกูก็ไป
แหมโดนสัน
ต้องมาสร้างกุศลคนละเล็กคนละน้อย
ที่อื่น
ไม่งั้นเข้าบ่อย
โยม
เอาเฮ้ย
แล้ว
หน้าเท้าเรียบร้อย
คนละเล็กคนละน้อย แล้วแต่กำลังศรัทธา
เฮ้ยลูกนี้เอาได้เอาละจ้า
นะโยมนะแล้วแต่กำลังศรัทธา
ยกห้าแล้วนายอาทิตย์ยกห้าแล้วเว้ย
การทำบุญก็ทำมาประกันผู้โยมนะ
ลุยเลย ตั้งมาหน้าเท้า
เรามีโอกาสเราก็สร้างกุศลไว้
น้ำเงิน ฮึบศอกไม่ถึงดาริจ๋าเอาหน่อยแต่ตรงเลย
นะ มากกันน้อย เราได้บุญกันนะโยม
จะ 300แล้วครับ
นะ
ระวังด้วยนะครับ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
100 เรา
291 นะครับ
เดี๋ยวขาจะเสีย
จะมอบหลวงพ่อโสธร จะมอบหลวงพ่อโสธรให้แก่ท่านหนึ่งองค์
เอา ศอกมีครับศอกมี
เฉพาะทำบุญ100 นะโยมนะ
งานที่ศอกมีครับ ศอกมีครับไม่โดนขาพี่โตไม่โดนอะไรสักอย่างเข้าครับ ดีจริงๆฮึบมันเป็นการคำนวณมันเป็นการคำนวณ มาเอาเลยพี่ผมลุยแล้ว ลุยแล้วไม่รอแล้วครึ่งหลังแล้ว ว่า แล้วก็ตอนนี้291อีกลูกหนึ่งครับ300อีกลูกเดียว 300พี่ติ๊กไหลนี่ละวะ
ขอให้ทุกท่านโชคดี เดินทางกลับบ้านเลยแล้วแต่
ไหลนี่ละวะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครองทุกคน
พี่ติ๊กไหลนี่ละวะ
ที่มาสร้างบุญสร้างกุศล
ศอกดักไว้ ศอกดักมาตั้งให้ดีพ
ศอกโต้กัน ดีครับสวยอ่ะผม
ี่พศ นี่ลูกนี้ท่านให้อะไรให้เลยนะครับ
ศอก
ผมไม่เกี่ยว <laughs> ให้ถูกเอาลุยตามสบายเลย
มาต่อแบงต่อบุญก่อนโยมนะ
ตั้งมาเฮ้ย
มาต่อแบงต่อบุญกันก่อน
เรียบร้อย ต่อไปให้ผมก็อีก10คะแนนมาแล้วน้ำเงินน้ำเงิน
คะแนนตอนนี้ครับ
น้ำเงินเชลซี
คนละใบโยม
301 นะครับ ขึ้นหลัก3นะครับสำหรับทีมทนายสาธิตนะครับ
เอาน้ำเงินเชลซี เรียบร้อย
น่าชื่นใจ
น้ำเงินไม่ถึง ฮึบ เอาแล้วนะไปนะ
เกิดวันไหนก็เอาไป
ทางไว้
เก็บเอาไว้
ฮึบหน้าเท้า
ก่อนที่จะหมดซะก่อนนะโยมนะ
ศอกไม่ถึงบัตรนะครับอย่าลืมนะผู้ชม
ทำบุญ100นะครับ
ทำบุญกับทางวัดด้วย
หลวงพ่อโสธ
ครับ
ร
ว่า น้ำปลา
เฉพาะ100 เท่านั้นนะโยมนะ
เทกรถ 20 ขวด
แล้วหลวงพ่อโสธรแก่หนึ่งองค์
10 ขวด 20 บาทตั้งมา ไหล ปึ๊กนิดเดียวโดนแล้วเว้ยแต่ตกไว้แต่ตกเลยฮึบศอกไม่ถึง
วันอาทิ
หน้าเท้าเรียบ
ตย์ โอ้
ร้อย
จ้า
ตั้งมาให้ดีประคองให้ดีไหล ไม่ถึง มาเรียบร้อยละแบะเบอร์ ฮึบศอก
ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยโยมนะ
11 นาทีเหลือ301แล้วหลัก 400ขึ้นไว้ก่อนจ้ะ
ทำบุญ 100 บาทมอบ
หลัก400 ทุกวันแต่ในอาทิตย์ลุยหน่อยลุยหน่อยแดง thank you
หลวงพ่อโสธ ร เสด็จพ่อเศรษฐกิจ แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรา
น้ำเงิน ไม่ยอมเข้า ว่าขออีก 10ลูกก่อนอีก10ลูกก่อน
เอาเกิดวันไหน
เอาฮึบทางเท้าไม่ถึง
ขอให้โชคดีจ้า
เอา
อยู่กับลูกหลานไปนานๆ
ไร แต่เท้า ก็ทุกคืนนะครับทั้ง7 คืนแล้วก็จะเริ่มประมาณ
คนละเล็กคนละน้อย
1 ทุ่มตรงครับแล้วก็
ตับ 100
จะเข้มข้นไปเรื่อยๆครับจะเข้มข้นไปเรื่อย
เราจะมอบ หลวงพ่อโสธร นะ
ฮึบนี่ดอกหมายเลข 5 แต่ก็มีหลายคืนมีหลายคณะ
เอาไว้บูชาโยม 100 เท่านั้นโยมนะ100 เท่านั้น
ก็ผสมกันไปครับประเภทเวท คะแนนเยอะบ้างคะแนนพอสมควรบ้างครับก็ต้องมีผสมกันไปหน้าเท้าหมายเลข5อีกทีนะโอ้พี่ถุงแต่สุดยอด
ญาติโยมที่กำลังเดินทางมาก็ดี
อ้าว ถือ สองเรียบร้อย
100 บาทรับหลวงพ่อโสธร
หน้ามาสอง เรียบร้อย หน้าเท้าแต่กับ เคาะค่อยๆสบายแล้ว สบายแล้วอีก 9 ลูก
เหลือไหนบอกนะโยมนะ
ขออีก
ขอโชคดีจ้า
9 ลูก ไหลเต็ม มันต้องเต็มสิวะยุ้ยมันไม่เคยเหลือไว้ดีกว่า นะครับว่าพรุ่งนี้ครับแล้วก็ถ้ากลางวันก็โน่นเลยแล้ววัดท่าพระนะครับ พรุ่งนี้ชิงประเภทมือใหม่ครับ สี่ทีม แบ่งไม่ได้รับแบ่ง
100แล้ว มารับ หลวงพ่อโสธร
ตรงนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวในหนวด 2 ทีม
ไม่ทำคนเกิดโยม
ครับ
ขอโชคดีจ้าขอโชคดี
ก๋วยเตี๋ยวในหนวด เข้ากับ4ครับต้มยำในหนวดอันดับ3ครับ ต้มยำชนะดิ ลายครับ อีก10คะแนนอีก2คะแนน
คะแนนตอนนี้
แล้วก็มีไท
338แล้วครับ
ยสลินนะครับแล้วก็มีเจ้าภาพ
338 ทีมทนายสาธิตครับ
ทนายวิโรจน์นะครับนี่ตรงนี้ชิงกัน4ทีม สำหรับประเภทกอครับ
100 1 องค์โยมนะ 100 1 องค์
ก็วันที่ 15 นะครับทีมแรกก็สุวัสดิ์การก่อสร้าง
เฉพาะ 100 เท่านั้นโยมนะ
นะครับทีมที่2ก็เป็น เพชร
จับจองก็ไว้ก่อนโยม
ทองมิตร
100 1 องค์โยม
ครับ ทีมที่3ก็เป็นราชนาวีหรือว่าเคหมูหยองทีมที่ 4ก็ตำรวจสำนักงานตำรวจชาติครับเข้ารอบชิงกันครับในรอบในภาคบ่ายเริ
เฉพาะ 100 นะจ๊ะ 100 บาท เรามอบแก่1 องค์ โยมนะ ก่อนที่จะหมดซะก่อนโยม่
ม 3 โมงเย็นครับวัดพระ 2วัน
ก่อนที่จะหมดซะก่อน
เหลืองานอีก2วันนะปิดทองพระเกศรนะครับสำหรับของเราที่ก็วันแรกครับวันสุดท้ายก็โน่นครับวันจันทร์ที่ 19วันจันทร์ชิงชนะเลิศ
เอาเปิดไว้ไหนบอกให้โยม
วันที่18วันอาทิตย์นี่มีตะกร้อหญิง1 ทีมตะกร้อชาย4 ทีม
เฉพาะ 100 เท่านั้นโยมนะ เราจะมอบหลวงพ่อโสธร
ครับตะกร้อหญิงนี่สุดยอดเรามาดูครับฝีไม้ลายเท้าธรรมดาผมบอกเลย
ญาโยมหลั่งไหลเข้ามาเรือยๆ
เอานะครั่บสำหรับนักกีฬานักตะกร้อที่มาแล้วครับ
ขอให้โชคดีทุกคนนะโยมนะ
เชิญเลยครับ
ทำบุญทำมากทำน้อย
หัวหน้ายุทธนี่เลี้ยงอย่างเดียวเลยครับเข้าไปลงครัวครับ
สำหรับวันอาทิตย์นะครับ มีตะกร้อหญิง
สร้างบุญกุศล
ทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ1 ทีมครับ
หัวหน้ายุทธก็เตรียมตัวเลี้ยงอยู่ น่า ไง
และตะกร้อชายในรายการอีก4ทีมครับเป็น 5ทีมนะครับ
ไหลจ้าอีก2 คะแนนไหลเต็ม
วันอาทิตย์มี5 ทีมครับ
พี่พศสองไหล
เราแจกหลวงพ่อโสธ
ข้างบนเลยพี่พศลุยเลย
ร
ไหลเต็มเว้ย
100 บาทเท่านั้นโยม100 บาทเฉพาะ100นะ เราแจกหลวงพ่อโสธร
เหรอปีหน้าลงเปงแล้วเหรอ โอ้โห เอางี้ดีกว่ายุทธเพื่อนรักมึงอยู่ให้ถึงเกษียณแค่นั้นแล้วก่อน
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
เอาแค่นี้ก่อนคิดทีละเรื่อง ไอ้หัวหน้าผมหัวหน้าหนุ่มก็บอกมึงอยู่ให้ถึงเกษียณก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องอื่น ไอ้ ไม่น่าอยู่มาได้เลยนะอีกปีเกษียณนะ
ก่อนจะไปพักพระราชการหลวงพ่อชินราช
ไอ้อย่างนี้
ภายในพระโบสถ
ด่าลั่นเลยนี่
เอาสร้างบุญสร้างกุศลก่อนนะจ๊ะ
วงลงคำด่าลั่นเลย พอปีไปภาคกันแล้ว
ของเราแค่ก่อนโยมมาต่อแม่ต่อบุญ
ยุคเป็นร้ายจริงอ่ะ
ต่อกุศล
อ้าวเฮ้ย
โยมนะ มีโอกาสแล้ว
เฮ้ย
มาสร้างบุญกันก่อนโยม
ยุด ไอ้ปุ้มปัญหาทีมอยู่นาทีป่ะนะ
อย่ามัวโอ้ยเลใจ
อะไรวะ
ความโอ้ยเลใจมันเกิดความไม่แน่นอนกุศลโยม
อะไรวะเนี่ยมันตึงกระตุลเทพเลยนะบอกก่อนนะ
เรามีโอกาสเราก็สร้างเอาไว้โยม
มันโทนละเทพเลยนะ
มีโอกาสแล้ว เราก็สร้างเอาไว้
เอาเลยลุยเลย
100 บาทมาแล้วพ่อโสธร
ลุยเลยต่ออีกลูกหนึ่ง ไหลนาลีต้องเอาแล้วหัวหน้าจ๋าต้องทำแล้วเจ้าหัวหน้าจ๋า นาลีสวัสดิ์ควานเรือโทเอา เอาละต้องลุยแล้วนะนาลีนะ ฮะ
100 บาทรับพ่อโสธรไปเลยโยม
เรือออกเหรอไม่โทเหรอ อ๋อ เฮ้ย ว่า นาลินเฮ้ยไป เอาหน้าท้าตั้งที่ลูกประตูเฮ้ยมา นี่ ว่า ของนน
เฉพาะญาติโยมที่ทำบุญ100 บาทจะมอบหลวงพ่อโสธร
แค่เหรอผู้การเหรอ
ให้หนึ่งองค์
ผู้การเรือที่หัวใครเหรอ หน้าเท้าก็3 คะแนน
ที่จะ ไปแล้วลูก กลับแล้วเหรอ ดีขออนุโมทนาสาธุนะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะอาจารย์ทุกท่านนะ
เอาละต่อไปก่อน นี่เป็นไงครับ ว่าเขาเรียกว่าหลังเกียร์หลังเกียร์
หลังเกียร์กับหลัง
เอาละ
เชิญจ้า
ฮะ
ไปนมัสการหลวงพ่อชินราชแล้วก็กลับบ้าน
ไม่ได้
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
มาสร้างบุญสร้างกุศล
ก็
หัวหน้า
สร้าง
ให้
นะ
วัด
สมความมุ่งมั่น
หัวหน้าได้อย่างครับ
แล้วแต่ศรัทธา ท่านร้อย
เอาฮึบสอง
คะแนน 353ครับ
หลวงพ่อโสธร
อีกหนึ่งคะแนนหมายเลขหนึ่ง
ให้แก่ท่าน
อาร์ตสอบเป็น ไอ้ลูกที่โดนไม่ด้วยแล้วลงมารวมด้วยเหรอ
สอกเต็มแล้วครับหมายเลข 1ตอนนี้ก็คะแนนอยู่ที่363ครับ
รวมด้วยอาร์ตรวมด้วยสี่คะแนน
ทีมสาธิตทนายความ
เอาหน้าเท้าที่ไอ้ลุงเนี่ยพาเสียตังค์มาเยอะแล้ว
หรือทนายสาธิต
เอาละครับว่าโดนที่จะดันหลุมนี่เป็นไง ขึ้นตัวตรงนี้เลยนี่ไอ้ไงไอ้ห่า ต่อกระโดดไปต่อหน้าประธานเลยนะโดดต่อหน้าประธานเลยนะ
เกิดวันไหนก็บอก
เป็นไงโดดต่อหน้าประธานเลย ไอ้อย่าโดดเหมือนตัวพวกตัวสโมสเนี่ยเอาใหม่ดิขอบันทึกภาพหน่อยว่า
เลยนะจริงๆแล้วไม่ใช่
โอ้พี่พจน์ยังแจ๋วอยู่เลยครับบวกเลย
วัดศาลาแดงดีโครงการ
ตั้งมา
โครงการที่จะ
เบอร์6สอบสี่คะแนนหมายเลข 5
ปัจจัยในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์
สอบเต็มด้วย
ก็ดี
เป็นไงพี่ลีต้องดูใกล้ๆเลยเห็นยุ้ยโดดต้องดูใกล้ๆเลย
เอาหมด นะบ้านหลวงพ่ออะไรก็
ยุ้ยโดดพี่ลีดูหน่อยยุ้ยโดดพี่ลีดูหน่อยว่าตั้งมาเอามา
บ้านหรือว่า ท่านผู้ชมมหรสพมหรสพจะให้กำลัง
ก็จะ
นี่
แดง
ดูพี่ลีดู
ก็มาถือมาละบ้านทั้งห่มด
นี เป็นไง
แก่เท
ไม่เป็นไรโดดไป
วันทำ
โดดตี
จะมากกันน้อย
ใส่ดวงได้เอายุ้ยนี่ข้างบนกลับมาแล้ว
มากกันน้อยก็
ที่จะซื้อที่ดิน
ข้างบนกลับ
แต่
เป็นของวัด
ตามรัศทาลูก
เข้าไม่มีโอกาสเข้า
ทาง
โดดไม่ได้คิดถึงใครอยู่แล้วมันโดดเข้าอยู่แล้วอ้าวฮึ
ในอดีต
เอาโดด
เมื่อปี
นี่
54
สุดยอดฝีมือกลับมาแล้วไวพจน์อัธวากูล
ก็ หลวงพ่อโสธร นะ
กลับมาแล้ว
แก่ญาติโยม
เพียงแต่สามารถป้องกันน้ำท่วม
ว่ามันขึ้นอยู่กับคนแปลแล้วที่ตอนเนี้ย เฮ้ยกลับมาแล้วโดด
ก็โยมก็เสีย มันมีความเสีย
มึงจะแปลทำไมแปลมึงหมาไม่แดกไอ้อะ
อาเชิญได้นะจ้า
เสนาสนะแต่ก็
385เอาเลยเอา
นั้นก็มีความคิดว่า
ขอโชคดีกับทุกท่านนะโยมนะ
จะทำการซื้อที่ดิน
ไปขณะนี้ 385 เวลาเหลือประมาณ
ไว้เป็น ของ วัดศาลาแดง
2 นาทีครึ่ง
ส่วนนอก
ตอนนี้
นี่ตั้งไว้
เวลาผ่านไปแล้ว 38 นาที
แต่เอาละเกาะไหลเรียบร้อย
ทำคะแนนได้385 เหลือเวลาการแข่งขันอีก 2 นาทีครับ
เข่ามา ต่อกันไว้
นี้ก็คือที่
หน้าเท้าโดนอะไรวะลูกน่องไม่มีคะแนนไม่ได้
เป็นที่
แปลไอ้โดนน่องของนรินทร์นี่ทำไงวะ
ก็ดี
เอาใหม่
มีผู้
เดี๋ยวทีมต่อไปครับนนทบุรีนะครับ
ถ้าเป็น
เตรียมตัววอร์มให้เรียบร้อย
เขาเรียกว่าที่ธรณีสงฆ์
ครับ
ที่ธ นั้นที่เราอานิสงส์
อะไรก็ไปได้หนึ่งครับ เอาละ2 นาทีเต็ม ไหลเต็มด้วยไหลเต็มตอกเต็มหัวเต็ม
ที่สองคือที่ที่นอกเหนือจากที่
บอกเจตนานะ
ที่ของวัด
แต่3 คะแนนหมายเลข
ยกตัวอย่างวัดไร่ขิง
7หรือไปนี่ต้องปล่อยพี่พศเขานี่พี่พศข้ามบวกเข้ามาแล้วนี่โอ้โหพี่พศ
ที่ตั้งวัดกว้างขวาง
เอาละมึงสบายแล้ว พศพี่พศจะเข้าเยอะนะเข้าเยอะเดี๋ยวไม่ได้ลงอีกนะเจ้าโดนไม่พ้นแล้วนะบอกแล้ว
คิดว่าเป็นร้อยไร่
หน้าเท้าอีก3 คะแนน
เพียงพอกับความ
ใครเข้าเยอะโดนนะโจ้โดนไม่พ้นแล้วโจ้งงเลยเลิกไป7-8 ปีกลับมาไม่ได้เตะมือใหม่ งามไส้เอา ว้ายตั้งมาเอาละ
ตั้งแม่น้ำไป
ใกล้หมดเวลาแล้วครับ
หัวหน้าเข้ากับท่าได้จริงเลยเหรอ
คะแนน 403
นี่เข้าไปกี่ท่าแล้ว
นะ ไปซื้อที่
อ๋อหนึ่งท่าแล้ว
ทีมต่อไปก็
หัวหน้านายเลนนะครับ
ชมรมตะกร้อนนทบุรีครับ
นายเลนสวัสดิ์ควาย นี่ครับ
100 ไร่เดียว
อ๋อได้กรณีพิเศษเลยเหรอได้ wild card เลยนะนรินนะขออีกท่าหนึ่งได้ wild card เลยได้จำผมให้เลยได้เข้าชิงเลย เอาละโว้ย เอา มาแต่ต้องไปชิงปีหน้านะฮึ ลาจริงๆไม่ถึงนาทีแล้วไม่ถึงนาทีแล้ว
ไล่รอบแล้วครับ
โดนแล้วเฮ้ยมาไม่เอากระโดดดีวะนี่ เป็นไง นี่ว่าการบวกอีกนิดเดียวพี่
สุดยอดครับทีมนี้ สาธิตทนายความ
พบอีกนิดเดียว
ตอนนี้ก็ 403 คะแนนครับ
ไหน กระโดดนะ
ถือว่าเก่งครับ
ว่านี่กระโดดต่อหน้าประธานเลยนะว่ากระโดด
แต้มแปร3ด้วยนะครับแต้มเก่าครับ
ไอ้อะ นี่ตัวชมรมไม่ติดเว้ยไปติดตัวอบจเว้ย หมดเวลาครับว่าขอบคุณนักกีฬานะครับเข้ามาด้วย